วันนี้โปรไบค์มาออกงานครั้งนี้วัตถุประสงค์เรามาช่วยเหลือพันธมิตรของเราอย่างคุณท็อปนะฮะเพราะว่าเราเคยร่วมงานร่วมใจกันทำงานอีเวนต์ครั้งที่แล้วดูเอชอรัลที่สุพรรณณที่เนี่ยแหละ ครั้งนี้ก็ถือว่าคุณท็อปประสบความสำเร็จอีกทีแล้วก็ช่วยทำให้เพื่อนนักปั่นมีที่ปั่นดีๆแล้วก็โปรไบค์ได้มีโอกาสที่จะมาร่วมนั่นก็คือนำทีม service ที่ดีที่สุดของโปรไบค์เพื่อที่จะมาช่วยให้งานครั้งนี้เพื่อนนักปั่นสบายใจขึ้นแล้วก็มีความพร้อมที่จะปั่นพวกนี้ได้อย่างปลอดภัยมีประสิทธิภาพครับผม อีกส่วนหนึ่งสิ่งที่เรามาคือเราอยากจะมาเปิดตัวสมาชิกครอบครัวของเราอีกหนึ่งรายนะฮะนั่นก็คือ SRAM ฮะผมใส่เสื้อมาด้วย <laughs> SRAM by Probike นะฮะที่เรามี by Probike เพราะว่ามันเป็น commitment ว่าโปรไบค์จะมีบุคลิกของความเป็นโปรไบค์แล้วก็จะใส่เข้าไปบนสินค้าที่เป็น SRAM นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นเทคโนโลยีแล้วก็ใส่ความเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างชัดเจนคือนอกจากความเหนือเรื่องเทคโนโลยีแล้ว SRAM ใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์มีการเน้นการออกแบบรูปลักษณ์ซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างคนใช้แล้วรู้สึกว่ามันเท่มัน cool นะฮะเราอยากให้เข้าไปชมดูสินค้าของ SRAM ว่ามันมีความสวยแล้วก็เอาใจคนปั่นยังไงนะฮะอีกส่วนหนึ่งโปรไบค์มาครั้งนี้เพื่อมายืนยันความเชื่อของเราซึ่งเราเคยบอกกับ dealer ทั่วประเทศ 70 แห่งแล้วก็ยืนยันตัวเราก็คือโปรไบค์ we believe in a healthy world นะฮะ คือเราเชื่อว่าถ้าเราทำให้โลกนี้แข็งแรงคนเราแข็งแรงโลกก็จะเข้มแข็งขึ้นเราก็เลยคิดว่ากิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่โปรไบค์จะมาช่วยดูแลแล้วก็ support เรื่อง service ให้กับทีมที่จะมาขี่จักรยานกันในวันพรุ่งนี้ต้องขอบคุณคุณท็อปนะฮะที่จัดกิจกรรมดีๆแล้วก็ให้โอกาสโปรไบค์มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ที่สุพรรณบุรี ส่วนวันนี้โปรไบค์เอาอะไรมาบ้างนะฮะอันดับแรกก็คือเรานำเทคโนโลยีใหม่ๆมาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อจะมาให้ เพื่อนสมาชิกทั้ง 3,000 คนได้ชมนะฮะ หลังจาก service แล้วมาดูแลจักรยานเรียบร้อยก็เดินแวะชม เราจะมีโปรโมชั่น ซึ่งวันนี้เป็นวันแรก ซึ่งเรามาเปิดตัวที่นี่ด้วยนะฮะก็ของจักรยานที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ Marin Series เราก็มี โปรโมชั่นเข้ามาเสริมให้เพื่อให้มันเป็นสีสันกับเพื่อนสมาชิกที่มาร่วมงานนะฮะนอกนั้นเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ซึ่งจะช่วยปกป้องดูแลจักรยานคันโปรดของทุกคนเพื่อให้มันสามารถอยู่ได้ทนนาน แล้วก็มีประสิทธิภาพในการปั่นในวันพรุ่งนี้นะฮะนั่นก็คือ Finish Line ของอเมริกานะฮะสินค้าอย่างอื่นก็จะเป็นตัวที่จะมาเสริมเพื่อทำให้นักช็อปได้โอกาสที่จะจ่ายเงิน นั่นก็คือเราจะมี Pro Bike Outlet มา นี่ก็เป็นโอกาสที่นักช็อปจะมาโอกาสจับจ่ายสินค้าคุณภาพในราคา ซึ่งถูกกว่าปกติที่ Pro Bike เคยจำหน่ายนะฮะ ขอขอบคุณ คุณท็อป
แขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวัน
ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่แวะเวียนเข้ามาที่บูธของโปรไบค์
ท่านมาร่วมงานปั่นจักรยานสามารถที่จะ
แล้วก็ หวังว่าพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนปั่นอย่างสนุก
นำรถท่านไปจอดด้านในสนาม
นะฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆ
กีฬาแห่งนี้ได้เลยนะครับโดย
แล้วก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนนักปั่นทุกคน
ทางเข้าจะอยู่ด้านข้างของสนามกีฬานะครับเปิด
เพื่อให้มาช่วยกันสร้าง
เราจะ
โลกที่เข้มแข็งแล้วก็ดึงดูดให้คนหันมาปั่นจักรยานด้วยกันนะฮะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
แค่ประตูนี้นะครับเปิดเพียงแค่ประตูเดียว ท่านจะต้องนำรถของท่านจอดริม ถนน